ว้ายพี่หล
คันหัวแป๊บนึงขอ
โอ้ทอง คันหัวแล้ว อ่ะเป็นไงบ้างกับปีหน้ากับโปรเจกต์
ครับผม
2025ของเราพี่ปีเป็นไงโครงการ
ก็โปรเจกต์ในปีหน้านะครับก็อย่างที่ประกาศไปในงานมาสนามจอที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นโปรเจกต์ร่วมกับตรีครับ ส่วน detail ยังไงก็ไปติดตามกันตอนต่อไปเพราะว่ายังพูดอะไรมากไม่ได้อยู่ใน process ครับ
แต่ในแต่ละปีมันจะมีบทบาทใหม่ๆกับพล็อตใหม่ๆตรงนี้ปีตั้งรับยังไงบ้างเตรียมตัวยังไง
ก็ผมว่าปล่อยจอยแล้วก็สนุกไปกับมัน
แต่คือ
อันนี้จริงๆ
ไม่ใช่อย่างปีหน้ามันมีแบบพล็อตใหม่ๆที่แบบ
ผมว่าปีหน้าโปรเจกต์กับตีก็เป็นพล็อตใหม่เหมือนกันนะครับที่ผมไม่เคยรับงานแบบนี้มาก่อนก็รู้สึกว่ามันเป็นความตื่นเต้นเป็น
อ่า
passion ใหม่ๆสำหรับปีนี้ของผมไม่สำหรับปีหน้าของผม
อ่า ขอเย็บยาวได้ไหมปี
ก็มันพูดอะไรมากไม่ได้ก็มัน เป็นดราม่าแอคชั่นพูดได้แค่นี้แต่ว่าส่วน
อ่า
detail ต่างๆเนี่ยยังไม่สามารถพูดเยอะกว่านี้ได้จริงๆพูดได้เท่านี้
อ่า
แต่อย่างตอนนี้ก็คือปีนี้ก็คือจะเป็นฟิล์ม4 วันแล้ว
ช่วงระยะเวลาหนึ่งมันเป็น
มีสี่วัน
จังหวะ
พอรู้ตัวว่าโอ้ทุกคนได้เห็นหน้าพี่ปิงสี่
ก็ ใจหนึ่งก็ดีใจนะที่แบบได้ทุกคนได้เห็นหน้าผม4 วันแต่ว่าก็กลัวว่าทุกคนจะเบื่อผมไปก่อน
แล้วเบื่อมีไหม feedback มีไหมว่าแบบแฟนๆว่ายังไงบ้างพอเห็นหน้าพี่ปิง7 วันนี้คือครึ่งหนึงเลยนะ
ส่วนใหญ่ก็อยากดูอยากเห็นหน้าผมทุกวัน
โอ้ย
แล้วเราเห็นหน้าเราเองอ่ะ
เบื่อ
โอ้
เอ้า
ยไม่ดี
เบื่อได้ยังไง
ไม่เบื่อแน่
ก็อยากเห็นคนอื่นเล่นบ้างอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันเป็นด้วยจังหวะเพราะว่าเอาจริงๆคือผมหายไปตั้งแต่วิมานก็คือตั้งแต่ต้นปีมันไม่มีหน้าเลยแล้วก็แบบเพิ่งจะมาช่วงปลายปีนี่แหละครับ
แล้วไม่งั้นฟิล์มให้แยกแยะว่าจันทร์อังคารเป็นยังไงคนจะได้ไม่สับสน
จันทร์อังคารก็เป็น ละครปัจจุบันจันทร์อังคารก็เป็นละคร รู้สึกว่าเหมือนตะโกนขึ้นแข่งกับเสียงข้างในเลย จันทร์อังคารก็เป็นละครปัจจุบันก็จะเป็น อีกรสชาติหนึ่งส่วนพุธกับพฤหัสเนี่ยก็จะเป็นละครพีเรียดซึ่งก็เป็นการพลิก character ของผมอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันก็ผมว่ามันเป็นรสชาติที่มันต่างกันโดยสิ้นเชิงครับก็จะได้เห็น character ที่ ไม่ซ้ำกันอย่างแน่นอนใครชอบรสชาติไหนผมว่าก็เลือกดูได้หมดแต่ว่าถ้าเลือกไม่ได้ก็ดูทั้ง4 วันเลยก็ได้ครับ
แต่คือเป็นโปรเจกต์ไม่หยุดคือที่ทุกคนรอคอยอยากเห็นนะคะ
ใช่ผมว่าทุกคนก็รอคอยเพราะว่าตั้งแต่ต้นปีที่เราประกาศไปตั้งแต่ช่วงกุมภาเนาะนี่ก็ตุลาแล้ว
อ้าว
อย่าง
คนเดินไหม
ร่างทองที่เราได้เห็นเราจะได้เห็นในแม่หยวไหม
เป็นประกายไหม
บอกเข้าไปบอกเข้าไป
เป็นประกายหรือเปล่า
แล้วยังไง
เป็นประกายผมว่าเขาก็บอกว่าทองขาวอยู่
ทองขาว
ทองขาว
อ๋อ
หมายถึงว่าชุดอะขาวม ว่า
ตาบอดสีชุดขาวได้ไง
ไม่ใช่หมายถึงในเรื่อง
เป็นไงบ้าง spoil มาให้ดู
spoil กันได้ดูเหรอก็ อันหนึ่งคือสำหรับผมนะครับมันเป็นเรื่องที่ผมมี character มากแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่รวมยอดฝีมือแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทีมนักแสดงแล้วก็ทีม production เบื้องหลังต่างๆก็ผมบอกได้เลยว่างานนี้ก็คือทุกคนตั้งใจแล้วก็เป็นอีกหนึ่ง big project ที่ ถ้าคาดหวังก็ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ
อ่ะแล้วเรื่องเกมรักปาฏิหาริย์ยังไงอะคะพี่ฟิล์ม
ยังไงนี่คือ
ยังไงคือแบบว่า
อย่างตอนนี้มันอาจจะมี
มีกระแสต่างๆ
สะดุดบ้าง
สำหรับพี่ฟิล์มได้รับผลกระทบไหมอะ
ก็ถ้าคนดูยังสนุกกับละครของผม ผมก็ยังมีความสุขนะครับ
ตอนแรกกังวลไหมคะมีกระแสมากมายเข้ามา
ก็ถามว่ามีไหมก็มีบ้างครับ
แต่ก็คือแบบ
ก็ในฐานะที่ผมเป็นนักแสดงเนาะผมก็ทำหน้าที่ ในส่วนของผมมาอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วก็เราก็ทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ก็คือแปลว่าจะยังไงหน้าที่นี้เราก็ต้องทำให้มันจบ
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆอ่ะละครก็คือถ่ายจบไปตั้งแต่ก่อนละคร on air แล้วมันก็สิ้นสุดในหน้าที่ของผมแล้วครับ
ไม่งั้นในครึ่งหลังที่มันเหลือมันจะเข้มข้นยังไงบ้าง
เข้มข้นยังไง
ถ้าพูดถึงใน part ของละครก็จะบอกว่า part ครึ่งหลังของละครก็จะเข้มข้นกว่าครึ่งแรกมากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็น ความสับสนระหว่างตัวพระเอกกับตัวนางเอกแล้วก็ตัวพระเอกกับ ลูกและเมียของน้องด้วยของน้องตัวเอง มันจะเยอะนิดนึงสับสนนิดนึงครับผมถ้าส่วนใครที่ติดตามมาตั้งแต่แรกก็จะเข้าใจส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ที่แอปพลิเคชัน oneD แล้วก็ Netflix สามารถดูย้อนหลังได้นะครับผม
ค่ะขอบคุณรอดูได้เลยพี่ฟิล์ม4 วัน
ก็
เขาเดาเลย
อาทิตย์หน้าก็สามารถรอดูได้เลยครับ
มองไว้จะโปรโมทยังไงดีอ่ะ4 วัน
งงเหมือนกันเวลาถาม
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
นี่ค่ะมีกำลังใจค่ะ ฟิล์มบอกทางนู้นนะ
ครับ